ดูมือบ่นะ
เฮ้ยสูบป่ะสูบป่ะ
บอกใครแล้ว
ดึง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 
ใครใครแล้วบอกว่าอยู่มันนำมันเลย
ดึงในไข่ไป ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
เอ็นดิ
ฮึบ
หากไม่แล้ว
เปิดไปของใส่บน
ไปโอนมาซ้ำเร็ว
ไปของใส่บนนี่ดึงอยู่ดึงอยู่
ไปโอน
เออดูดไปอีกแล้ว
ของแล้ว
ของหากไม่แล้วไปโอนมาซ้ำมาซ้ำ
นี่แล้วเงา
ก็ในห้องน้ำคอยพิสูจน์กันนะว่ามันอยู่อยู่
อยู่แล้วอยู่อยู่อยู่ว่าอยู่อยู่
ดิดดิดปังปังปังก่อนดิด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 
ฮึบ ฮึบ เอา
เอา
ดึง
ดิดดิดดิดปังปังก่อนเลย
เอา
ดีดดีดมาดิ
ดีไซน์ดีไซน์ดีไซน์ ฮึบสูป่ะสูป่ะ
พูดออกพี่พูดออกพี่เอานะ
สูป่ะนี่นี่นี่ สูป่ะสูป่ะ
เนี่ยน่ะหางมันเกี่ยวกันนั่นน่ะ
นี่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  ยังลมผัดไหม เอาดึงดึงนี่ว่าว่าซ้ำดึงท้ายไม่หมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆดึงเลยค่อยๆดึงไปดึงไป อย่าไปสู่เลยเนี่ย
เอา
แล้วมันที่ออกมาบอกทำไง
ไปดึงเลยอย่างสั้นมันดิ นั่นดิ
มันมันของหามันของเด่น เอาจกเจ้าเห็นไงวิธีเอา
เสียงมันนี่เสียงมันนี่เออเปิดปากดินน้ำเออ
เปิดปากเปิดปาก มันเปิดปากโค้งได้เปิดปากดิน
งานมันมีหากไหมเปิดปากน้ำ
โอ้มันขึ้นเทิงกันมันดึงขึ้นเทิงได้ไหม แม่งปุ่นอ่ะ อย่าฝ่าชอบพะนะ
มันไหล
โอ้ปุ่นปุ่นมันไหลขึ้นเทิงแล้ว
โอ้โหเนาะ
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงขึ้นเทิง
ไม่เนาะ
ฮึฮึ อย่าฝ่า
กูบอกปุ้ยบุได้เฝ้าแล้วมึงนี่
เฮ้ยเอ๊ะ ครับดึงดึง
เอาเอาไปสู่เออดึงไปดึงไปเออดึงไปดึงไปอย่าไปดึงเลย
อ้าวดึงขึ้นเทิงอีหลีไหมปุ่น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 หู้เทิงปุ่น งูต้น งูจะไปกินของในหู้เดิน
กินจนออกหูแล้วน้ำมือนั้น โจกโจกแมงบด
เอาจกจกไอ้อด
ฮึบ
แมน
ไม่บอกไงแล้วครับ ไอ้วด
เนี่ย
ยาย
อ่าคุ้มซีคุ้มหาด้วยครับอะไรตัวนี้
ว้า
อันนี้ครับ
แล้วแล้วละ
เฮียหอยเชอรี่ครับพี่น้องครับ
เนี่ยเพื่อความชั่วแมน
ความชั่ว
เอาทู
ไม่ม เสียมอายครับพี่น้องแบบนี้เออคือหมุนมาไกลเท่
โอ้โหเลยหัวหน้าตามหูเลย
นี่ละ
หูเป่งหูกลม
เนี่ย ฮึบ
ว่าก็ขึ้นเทิงเลยหัวหน้าครับ
นี่
ยิ้มเบ้ยเบ้
เอ้
เย
ย
ยฝีมือแล้วเนาะ
้ ไม่ ไม่ว่าเอ้า
ของแท้ของแท้ของแท้
ไหลลงรางแล้วไหลไหลลงรางแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
ไหลลงรางแล้ว ไหลลงรางแล้ว หูใหญ่เลยครับพี่น้อง
ไอ้
นี่ครับ
อะไรมันขึ้น
กำลังรุ่นครับรุ่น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 เอ้ย
จะไอ้ยา
เป็นไงพอไปหัวของ
มาไป
วันที่รอคอย
จับหัวเลยจับหัวเลย
ว้า
เฮ้ย มีเกล็ดบ่มีเกล็ดบ่ ยากซัก
ต้อง
หมื่นรวย
มึนรวยมึนรวย
บ่บ่บ่ต้องสิขึ้นไปทางเบิ่มเลยบ่ทางคุณมันจัง
เฮ้ยบ่ต้องคิดดอก
มันต้องสิ
เอาไว้มันสิเหีย
ปล่อยมาหน่ะปล่อย
เอาดึงหากไว้นี่ขาดไหม
เดี๋ยว ปล่อยเลยปล่อยลงหลุมเลยไม
ไอ่
ไม่ไปแล้วอึ๊บ
้จั่วนั่นละเอ
โอ้ไปแล้วพุ่นเอ
อ้
ยพุ่น
โอ้ยิ้มเปื่อยเปื่อยเลย
ไอ้ชมกันนะ
ได้บ่นี่ปลดมาได้ต้องการเบ็ดอยู่นี่เด้
โจโจ
คนคนเอา
นี่พุ่น
ต้องการเพชรต้องการเพชร หาแนวจับเดี๋ยว นั่นนี่
เอาพุ่น
นี่แม่น่าจับไหมยานี่
เกินเอาตัวนี่บ่ใหญ่ซ้ำตรงหันตัวนี้ ตัวนั้นยิ่งใหญ่คักพุ่นไม่
ไม่
นั่น
อีเว้ย
นั่นแหละมันน้อยคอยบอกว่าทุบอีกว่าทุบทุบเลยเนาะ
งามงามงาม เสียดเสียดเสียดมันแห้งกัน
อืมวางในห้าง
ฮะ
ไอ้มึง
ขึ้นไปกินข้าวพุ่นบ่
ตกงามพี่น้องครับพี่ ยอดเลยครับใส่เบ็ดปลาไหลครับ
เอา
เอ๊บเอ๊บ
ไปกับไปตัว
เออเกินมา เพิ่น
เออเออเออ
อืมเบ็ดเบ็ดเบ็ด
เออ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 
เรียบร้อยเอาเพิ่มเพิ่มเที่ยว
เออ
เปิดปากเปิดปากเปิดปากถุง
มันเขาถุง
เอาเอาปลาเข่าถุงหนึ่งเข่าถุง นี่
เออสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย
สุดยอด
ต้มเป็ดครับพี่น้องเมนูหยังครับน้องคิดเมนูซอยได้พี่น้อง
เบิ่งตัวนี้ครับเบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้เบิ่งนี้เออ
เตรียมถุงกันยะ บุญโอ้ สุดดีไหม สุดยอดเลยพี่น้อง อือบุญเอ้ย
ไป